สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การนำเสนอเรื่องบริษัทอิชิตันกรุ๊ปจำกัดมหาชน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงนวัตกรรมที่สำคัญของการผลิตสินค้าในบริษัทนั่นเอง นั่นก็คือหุ่นยนต์ที่ใช้ในกระบวนการผลิตค่ะ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยยกระดับการผลิตสินค้าของเราให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับคุณตัน พัสกลนที ผู้ก่อตั้งบริษัทอิชิตันกรุ๊ปจำกัดมหาชน ปัจจุบันนะคะ คุณตันและครอบครัวพัสกลนทีคือผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของอิชิตันกรุ๊ป โดยถือหุ้นเป็นจำนวน 587.6 ล้านหุ้น คิดเป็นมูลค่าปัจจุบันนะคะ รวมกัน 6,000 ล้านบาท เรื่องราวของคุณตัน ถ้ามองย้อนกลับไป ก็น่าจะเปรียบเทียบได้กับการผจญภัยที่ผ่านทั้งอุปสรรค และลิ้มรสความสำเร็จมาแล้วทั้งชีวิตของเขา ที่เริ่มต้นไม่ได้สวยหรูนัก นั้นก็ไม่ได้หมายความว่าจะสร้างความสำเร็จขึ้นมาไม่ได้ และทุกการตัดสินใจของเขาก็น่าจะเป็นตัวอย่างที่ทำให้เราได้เรียนรู้หลายอย่าง ทั้งการตัดสินใจขายธุรกิจเก่าอย่างโออิชิให้กลุ่มไทยเบฟ และเริ่มต้นมาสร้างแบรนด์ใหม่ในนามอิชิตัน รวมไปถึงการต้องอยู่ต่อสู้กับผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองสร้างมากับมือ แต่วันนี้กลับกลายเป็นคู่แข่ง และสิ่งที่น่าสนใจคืออิชิตันได้มีการนำหุ่นยนต์เข้ามาในไลน์ผลิตแบบครบวงจร หรือที่เรียกกันว่าโรงงานไร้มนุษย์นั่นเอง แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นหุ่นยนต์มีบทบาทและความสำคัญอย่างไร เราไปรับชมกันเลยค่ะ หุ่นยนต์ที่อิชิตันกรุ๊ปใช้ในกระบวนการผลิตมีบทบาทสำคัญอย่างมาก พวกเขาช่วยเพิ่มความรวดเร็วในการผลิต ลดข้อผิดพลาด และปรับปรุงคุณภาพสินค้า ซึ่งหุ่นยนต์ของอิชิตันกรุ๊ปได้รับการออกแบบมาเพื่อทำงานในหลายด้าน เช่น การบรรจุ การติดฉลาก และการควบคุมคุณภาพ พวกเขาสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ โดยเฉพาะในกระบวนการที่ต้องใช้ความละเอียดสูง ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้ในระดับเดียวกัน ส่งผลให้อิชิตันกรุ๊ปสามารถตอบสนองความต้องการของตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการใช้หุ่นยนต์ในการผลิต บริษัทอิชิตันกรุ๊ปจำกัดมหาชน ได้เห็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจอย่างมาก โดยโรงงานอิชิตันเป็นโรงงานที่มีกำลังการผลิตสูงที่สุดในประเทศไทย โดยทุกๆ 1 วินาทีสามารถผลิตสินค้าได้ถึง 30 ชิ้น รวมการผลิตคิดเป็น 1,000 ล้านชิ้นต่อปี ทั้งจำหน่ายในไทยและต่างประเทศ และยังดำเนินการผลิตถึง 24 ชั่วโมงโดยไม่พัก ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สรุปได้ว่าหุ่นยนต์เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้อิชิตันกรุ๊ปสามารถบรรลุเป้าหมายและธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ อิชิตันกรุ๊ปยังคงพัฒนานวัตกรรม เทคโนโลยีใหม่ เพื่อก้าวไปข้างหน้า และรักษาความเป็นผู้นำในท้องตลาดเครื่องดื่มชาเขียวค่ะ